แค่ใบยอก็แซ่บแล้วค่ะพี่น้อง อืม อุ้ยหมาน ได้ไข่ปลาด้วยดู มงนี้ได้ไข่ปลาด้วย หมานค่ะพี่น้องนี่ มา อืม เนื้อปลาดุกนาแบบ อืม ปลาอ้วนๆค่ะ กินทั้งมือทั้งช้อนด้วยพี่น้อง อืมแซ่บขนาด สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็จะมาเก็บใบยอไปห่อหมกปลาดุกที่เราใส่เบ็ดวันก่อนนะคะ มาเดี๋ยวเราจะใส่ ใบยอด้วยค่ะ เป็นยาระบายอ่อนๆเด้อพี่น้อง แล้วแต่คนชอบนะคะ นี่ ใบงามๆเลย เราจะเอาแต่ใบอ่อนๆค่ะ โดนแมง แมงกินไปแล้วนี่ นี่ ใบยังใช้ได้อยู่นะคะ เขาอ่อนอยู่ อันเนี้ยต้นหลังบานเดี๋ยวจะไปดูอีกต้นหนึ่งนี่ค่ะ ไปเอาไปใส่หมกปลาดุกกันห่อหมกปลาดุกค่ะ อันเนี้ยต้น ข้างบ้านเราต้นนี้งามๆค่ะ อยู่ข้างสระเลย แต่ว่าใบใบหน่อยค่ะ ดู โดนแมงจีนูนกินไปแล้วรอบหนึ่ง อันนี้เพิ่งรัดออกมา นี่เราจะเด็ดเอาใบอ่อนๆนี่ดูทุกคนใบ ใบงามๆค่ะ เดี๋ยวเอาแค่ เราจะเอาไม่เยอะเนาะเพราะว่าเราเก็บมาอันนี้ต้นที่สองแล้ว เดี๋ยวก่อนดูนะเลือกใบเอา นี่พี่น้อง นี่ค่ะ โอเคแต่พอแล้วเนาะ ไปกันเลยค่ะ ไปหมกกัน ค่ะ เราเตรียมเครื่องทุกอย่างพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะมาห่อกันเลยค่ะ นี่ใบยอเราก็ล้างมาเรียบร้อยแล้ว วางรองไปก่อน ปลาเราก็ปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูสีสันเครื่องแบบดูจุกๆไปเลยค่ะ ใส่ผัก นี่ค่ะปลาดุกที่เราใส่เบ็ดมาค่ะทุกคน นี่ เราจะไม่ห่อแบบเอาพอดีพองามเนาะ ตามด้วยลูกโดดสักหนึ่งเม็ดค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยหนึ่งหมกค่ะ มา เดี๋ยวจะห่อไปเรื่อยๆจนหมดนี่เลยนะคะ เติมน้ำความเข้มข้น เพิ่มลูกโดดเผื่อมีคนชอบ นี่เสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ เรียบร้อยเสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราจะเอาใส่ซึ้งไปนึ่งนะคะปลาดุกเราประมาณโลนึงค่ะได้อยู่ประมาณสิบกระหมกเนี่ยค่ะเราไม่ได้ห่อหมกใหญ่นะคะนี่เดี๋ยวจะเอาไปนึ่งกันเลยค่ะ
เราจะดึงอีกไหมมันมีสองชั้นนะแม่
ค่ะ เต็มพอดีเลยสองอันเดี๋ยวจะเรียงให้มันลงก่อน
แม่อันนี้มันดึงขึ้นได้ไหม
นี่
อันนี้มันดึงได้ไหม
เดี๋ยวตัดอันนี้แต่งให้มันสั้นนิดนึงจะได้วางทับกันได้ นี่ค่ะ โอเค ฝาเหรอ นี่เดี๋ยวเราไปนึ่งกันเลยค่ะ เรียบร้อย จ้ะไฟคุแล้วเราก็จะนึ่งเลยนะคะพี่น้องนี่ นึ่งไปเรื่อยๆให้ ปลาเปื่อยเลยนะคะเข้าเครื่องจะได้อร่อย มาค่ะพี่น้องกินข้าวแลงนำกันจ้ามื้อนี้ก็ได้ ห่อหมกปลาดุกนาค่ะที่เข้าไปใส่เบ็ดมานั่นแหละจ้ะ นะ ไอ ตอนนี้ก็สุกแล้วเด้อจ้าหลังจากที่นึ่งไปประมาณเอ่อ สองชั่วโมงใช้เตาถ่านค่ะนึ่งไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูน่าจะเปื่อยพอดีนะคะ เดี๋ยวมาลอง อืมเป็นคนชอบกินใบยอมากเลยนี่ ว้าว ขอชิมก่อน ขอชิมใบยอก่อนแล้วกัน อืม นี่ค่ะมา เดี๋ยวชิมใบยอก่อนเลย <laughs> อืม ป๊าด ผู้ใดมาแว่นเนาะ แค่ใบยอก็แซ่บแล้วค่ะพี่น้อง อืม อุ้ยหมาน ได้ไข่ปลาด้วยดูมงนี้ได้ไข่ปลาด้วย หมานค่ะพี่น้องนี่มา ใบยอค่ะ ห่อหมกปลาดุกนาใส่ใบยอ อืม อืม กินกับข้าวหอมมะลิคือเก่าจ้ะพี่น้อง อืม หมานแท้ <laughs> อืม สมุนไพร คำใหญ่ๆเลยจ้ะ กัดโดนใบมะกรูด หอมหอมค่ะ หอมเตะจมูก นี่ เนื้อปลาดุกนาแบบ อืม ปลาอ้วนๆค่ะ กินทั้งมือทั้งช้อนด้วยพี่น้อง อืมแซ่บขนาด ใส่เครื่องเยอะค่ะ เน้นเครื่องนี่ มาค่ะ ราดบนข้าวสวยร้อนๆ พร้อม อืม อร่อยแรง มันนี่ได้ห่อหมกแบบแข็งๆเลยค่ะ อย่างเดียวคอรอ บ่มีผสม ปลาในทุ่งนาค่ะพี่น้อง นี่ แซ่บๆนำกันเด้อจ้า เป็นอาหารพื้นบ้านเลยพี่น้อง หน้าตาอาจจะแบบ ไม่ค่อยเด็ด แต่รสชาติแบบ เด็ดจัด เด็ดมาก อร่อยจนวางไม่ได้ ใครที่เคยแบบได้กินหอม เอ้ย เคยกินไอ้ห่อหมกปลาดุกเด้อพี่น้อง รสชาติแบบ อื้อหือ นึกตามเลยค่ะ เนื้อแบบ มันๆ หอมกะทิ แล้วก็ออกเค็มนิดๆ เค็มนำค่ะพี่น้อง มากินกับข้าว อู้ เข้ากันขนาดเลย อืม ได้ปลาดุกประมาณ เจ็ดเจ็ดตัวเนี่ยแหละค่ะพี่น้องเจ็ดเจ็ดตัวค่ะแล้วก็ ประมาณกิโลกว่าๆนี่แหละ เออทำเสร็จแล้วก็ แจกจ่าย <laughs> เอาไปให้ทวดนำ <laughs> ได้กินหลายบ้านด้วยจ้ะแบ่งพี่แบ่งน้องไป อืม เขาว่ากินหัวปลาที่สลัดเด้อ <laughs> เดี๋ยวคำพาต้องลองบ้างแล้วล่ะค่ะ อืม อืม มื้อนี้ก็เรียบร้อยหมดอิ่ม ทั้งแซ่บ <laughs> ฝีมือเจ้าของเฮ็ดเองแซ่บเองนะจ๊ะ <laughs> เยี่ยม <laughs> กินอยู่ท่ามกลางทุ่งนาคือเก่าค่ะพี่น้องบรรยากาศดีจ้ะ มองไปทางไหนก็อุ้ยเขียว นี่ ทุ่งนาอันเนี้ยก็ บ่อข้างบ้าน อืม ปลาดุกแบบมันๆค่ะกำลังอ้วน ปลาดุกช่วงนี้อ้วน